ใส่มือ เอาหยาดใส่มือ เจ้า โซะเข้าไป โซะปุ้นโซะเฟกับปอเจ้า เจ้า ทำเมนูยำหน่อไม้อีกแล้วเจ้า ยำหน่อไม้ ยายฟัดใส่ป๋าป่นด้วยเจ้า สับไว้เสร็จแล้วเจ้า หน่อไม้สับไว้เสร็จแล้ว โอ้ หอมกลิ่นมะขวง เจ้า ทำเมนูยำหน่อไม้อีกแล้วเจ้า ยำหน่อไม้ ยายฟัดใส่ป๋าป่นด้วยเจ้า โซะเข้าไป โซะเข้าไป นี่ เฮ้ย กลิ่นเตะดังมากๆ เลยเจ้า เตะจมูก เตะดังเตะจมูกเลย น้ำปูจะใส่ทีหลังเนาะ ใผชอบใส่น้ำปูเยอะๆ ก็ใส่ทีหลังได้เจ้า แต่ยายฟัดใส่ป๋าป่น ใส่มะขวง มะแขว่น 3-4 เม็ดเนาะ 3-4 ลูก โซะปุ้นโซะเฟกับปอเจ้า หน่อไม้ตี้ น้ำปูจะใส่ทีหลังเนาะ ใผชอบใส่น้ำปูเยอะๆ ก็ใส่ทีหลังได้เจ้า แต่ยายฟัดใส่ป๋าป่น ใส่มะขวง มะแขว่น 3-4 เม็ดเนาะ 3-4 ลูก หื้อกลิ่นมะขวงออกเนาะเจ้าเนาะ นี่ก็เท่านี้เนาะ เสร็จสิ้นนะเจ้า ใส่ใบขิงอ่อนๆ ใบขิง เจ้า ทำเมนูยำหน่อไม้อีกแล้วเจ้า ยำหน่อไม้ ยายฟัดใส่ป๋าป่นด้วยเจ้า จะได้อร่อยอร่อยลำๆ กลิ่นมะขวงจะได้เข้าเนี่ย หน่อไม้เนาะ น้ำปูจะใส่ทีหลังเนาะ ใผชอบใส่น้ำปูเยอะๆ ก็ใส่ทีหลังได้เจ้า แต่ยายฟัดใส่ป๋าป่น ใส่มะขวง มะแขว่น 3-4 เม็ดเนาะ 3-4 ลูก หอมกลิ่นมะแขว่นนะเจ้า เอามะขวงเจ้า หอมใส่น้ำหน่อไม้ ยำหน่อไม้ หอม ยายฟัดจะตำหื้อมะขวง หน่อไม้ตี้ นี่ก็หน่อไม้ที่ ให้กินมะควงออกเนาะเจ้าเนาะ นี่ก็เท่านี้เนาะเสร็จสิ้นนะเจ้าใส่ใบขิงอ่อนๆใบขิงได้อร่อยอร่อยลำๆ กินมะควงจะได้เข้าเนี่ย หน่อไม้เนาะ หอมกินมาแค้นนะเจ้าเอามาควงเจ้าหอมใส่น้ำหน่อไม้ ยำหน่อไม้หอม ที่ฟ้าจะตำให้มาควง เจ้าทำเมนู ยำหน่อไม้อีกแล้วเจ้า ยำหน่อไม้ ยายฟัดใส่ปลาป่นด้วยเจ้า ใส่มือเอาหยาดใส่มือ โซะเข้าไป เปลี่ยนหยุดทาง อยู่นอก ต่างแดน โซะโซเฟ่กับปอเจ้า หอมๆได้กินเนาะ หอมๆเจ้าหอมๆตำให้ละเอียดมากวางหอมๆดิ จะได้ออกกิน ซับไว้เสร็จแล้วเจ้าหน่อไม้ซับไว้เสร็จแล้ว โอ้หอมกินมะควง นี่ เฮ้ยกินเตะดังมาหมักเลยเจ้า เตะจมูก เตะดังเตะจมูกเลย โซะเข้าไป เฮ้ยกินเตะดังมาหมักเลยเจ้า เตะจมูก เตะดังเตะจมูกเลย จะได้อร่อยอร่อยลำๆ กินมะควงจะได้เข้าเนี่ย หน่อไม้เนาะ โซะเข้าไป เฮ้ยกินเตะดังมาหมักเลยเจ้า เตะจมูก เตะดังเตะจมูกเลย โซะเข้าไป หอมกินมาแค้นนะเจ้าเอามาควงเจ้าหอมใส่น้ำหน่อไม้ ยำหน่อไม้หอม ที่ฟ้าจะตำให้มาควง ให้กินมาควงออกเนาะเจ้าเนาะ นี่ก็เท่านี้เนาะเสร็จสิ้นนะเจ้าใส่ใบขิงอ่อนๆ ใบขิง เข้าให้เข้ากันโซะให้เข้ากัน เจ้า หยัดใส่มือเนาะ จะโขลกเข้าให้เข้ากันนะเจ้า เข้าให้เข้ากันโซะให้เข้ากัน โซะโซเฟกับปอเจ้า โซะเข้าไป หอมกินมาแค้นนะเจ้าเอามาควงเจ้าหอมใส่น้ำหน่อไม้ ยำหน่อไม้หอม ที่ฟ้าจะตำให้มาควง เจ้าทำเมนู ยำหน่อไม้อีกแล้วเจ้า ยำหน่อไม้ ยายฟัดใส่ปลาป่นด้วยเจ้า ใส่หมูเอาหยาดใส่หมู ใส่หมูเอาหยาดใส่หมู โซะเข้าไป โซะโซเฟกับปอเจ้า ใส่หมูเอาหยาดใส่หมู น้ำปูจะใส่ที่หลังเนาะ ใส่สอบใส่น้ำปูเยอะๆก็ใส่ที่หลังได้เจ้า แต่ยายฟัดใส่ปลาป่นใส่มะควงมะแขวน 3-4 เม็ดเนาะ 3-4 ลูกอ่อนๆก้มก่อใบก้มก่อแมงลักเนาะ หอมๆลำๆเจ้าขอบคุณเจ้าสวัสดีเจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ซับไว้เสร็จแล้วเจ้าหน่อไม้ซับไว้เสร็จแล้ว โอ้หอมกินมะควง ซับไว้เสร็จแล้วเจ้าหน่อไม้ซับไว้เสร็จแล้ว โอ้หอมกินมะควง โซเฟกับปอเจ้า หอมกินมาแค้นนะเจ้าเอามาควงเจ้าหอมใส่น้ำหน่อไม้ ยำหน่อไม้หอม ที่ฟ้าจะตำให้มาควง หน่อไม้ตี้เจ้า เฟียนๆ อยู่นอก ต่างแดนเจ้า อ้าว โซะเข้าไป อ้าว โซะเข้าไป